โดนใบแดงนะฮะบรูโน่
แต่เริ่มมานี่ก็บุรีรัมย์ก็พยายามทวงประตูคืนนะครับ
ครับ ก็ดูเป็นช่วงออกสตาร์ทครึ่งหลังที่บุรีรัมย์ก็พยายามจะเร่งแล้วก็มีโอกาสอยู่หลายหนพอตัว
สองจังหวะเนี่ยน่าได้ประตูมากนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ประตู
ครับ ครับ แต่ส่วนหนึ่งคือหลังบ้านก็ต้องหันไปยกเครดิตให้กับกวินธรรมสัจจานันท์ด้วย
แต่ลูกนี้สิครับ โอ้โห สมแล้วที่เป็นเคลตันซินวายิงลูกนี้นี่สมบูรณ์แบบจริงๆครับเสาสองเลียดๆเนี่ยโอ้โหคมกริบเลยครับนี่ครับ
ครับ ครับ จังหวะสวนขึ้นมาแล้ว1-1นี่หยุดลำบากจริงนะครับ
และบอล control ของซินวาดีมากจังหวะแรกพอทำจังหวะแรกได้ดีนี่ได้หมดทุกอย่างครับก็เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้แล้วยิงเลยครับ
ครับ 3-0เกมสวนเนี่ยเกือบจะมีลูก4ด้วยนะครับของ SC เมืองทองครับ และส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าจะพูดถึงหลังบ้านของทั้งคู่เมืองทองกวินหลังบ้านของบุรีรัมย์เกมนี้ที่ไม่เสียประตูมากกว่านี้ก็คือจังหวะซ้อนของนฤบดินทร์ด้วยนะ
ใช่ครับและดูนะครับจังหวะสวนนี่ประตูถึงประตูเลยนะครับอีกหน้าประตูหนึ่ง
ครับ และเนี่ยครับโอ้โหจากนฤบดินทร์
ใช่ครับ
มาหากวินนะครับโอ้โหเกมนี้
โอ้โหเนี่ยแหละครับคุณภาพของนักเตะวันนี้แหละครับผมบอกแล้วตัวละคุณภาพของสองทีมนี่โอ้โห
และนี่อีกครั้งหนึ่งของฝั่ง SCG เมืองทองนะครับ หลุดเหลือเชื่อเหมือนกันครับจังหวะแปรของ
ลูกนี้นี่ซินวา
คลีตัน
เรียกว่าคือยิงด้วยทางซ้ายในเลยครับนี้แต่เตะใต้บอลนั่นแหละครับเตะใต้บอลเลยบอลเลยเชิดข้ามคานเลยครับ
ครับ ก็ไม่ได้ประตู 4-0 นะครับสำหรับ SC เมืองทองครับ และนี่ก็เป็นประตูตีไข่แตกนะครับของบุรีรัมย์ครับอเดสซูเดสยิงแล้วบอลไปฉลับเท้าของธีรศิลป์นะครับ 1-3 ครับบุรีรัมย์ไล่มา
ตูเนสนี่เป็นผู้เล่นกองหลังนะครับแต่เขาเลือกวิธีการที่ถูกต้องคือเขาเลี้ยงหน้าประตูคู่ต่อสู้แล้วก็ยิงนี้ทัชโดนขาของธีรศิลป์แดงดาเข้าประตูครับ
ครับ ครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเซฟของกวินครับโอ้โหวันนี้
เห็นจะๆวันนี้กวินเซฟจะๆเนี่ยประมาณ4ครั้งแล้วนะครับเนี่ย
ครับ คือถ้าไม่ยากไม่มุมจริงเนี่ยเป็นเกมที่บุรีรัมย์กินกวินลำบากจริงๆครับ
แต่เมืองทองอาศัยโต้อาศัยสวนครับนี่โอ้โหนี่ซิลวายิงวาบออกไปเลยครับ
ครับ แล้วอีกครั้งหนึ่งแต่ตรงตัวครับโอ้โหคานูใส่คนเดียวครับจังหวะเทคขึ้นมาโขกตรงตัวกวิน
เนี่ย คือวันนี้ใช่ว่าทีมของบุรีรัมย์ไม่มีโอกาสทำประตูของเมืองทองนะครับก็มีโอกาสนะครับแต่มีคนชื่อกวินเนี่ยแหละครับ
ครับ วันนี้ top form มากครับกวินธรรมสัจจานันท์นะฮะ นี่คือ เกมคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับซึ่ง SCG เมืองทองครับเอาชนะบุรีรัมย์ได้3-1ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับไปดูสรุปผลคู่หนึ่งสักหน่อยนะครับขอนแก่นชนะประจวบ 2-0 ครับท่าเรือชนะศรีสะเกษ 2-0 สุพรรณบุรีชนะเชียงราย 1-0 นะครับชัยนาทกับนนทบุรียังไม่จบตอนนี้ชัยนาทล่าสุดนั้นนำนนทบุรี 2-1 นะครับระยองเปิดบ้านแพ้ชลบุรี 4 ราชบุรีมิตรผลกับโคราชเสมอ 1-1 อาร์มี่กับ3กับทางสุโขทัยเสมอกัน 3-3 เดี๋ยวตามดูกันต่อว่าต่อเวลาจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือช้าง เอฟเอคัพในรอบ 16 ทีมครับเสาร์และอาทิตย์ดูโตโยต้าไทยลีกกันต่อนะครับวันนี้หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ